ที่เกิดปีขาลนะคะ ในช่วงปีนี้นะคะ ก็ยังถือว่าเป็นปีชงร่วมนะคะ ก็ประมาณ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้นะคะ ครึ่งปีหลังนะคะ สิ่งที่คุณต้องระวังมากๆเลยนะคะ ก็คือของที่มีสีแดง สีส้ม แล้วก็สีน้ำตาลอมแดง สีน้ำตาลอิฐนะคะ ไม่ว่าคุณจะใช้เสื้อสีนั้น หรือขับรถสีนั้น หรือจะมีของใกล้ตัวที่เป็นของสีนั้น จะมีการเสียหาย จะมีการเจ็บนะคะ หรือว่าจะมีการที่บุบสลายเกิดขึ้น เปลี่ยนสีให้ถูกกับพื้นดวงตรงนี้ก็น่าจะช่วยให้คุณเนี่ยรอดพ้นจากอุบัติเหตุได้พอสมควรเลยนะคะ ต่อมานะคะ เลขเสริมค่ะ เลขเสริมของคนที่เกิดปีขาลนะคะ ถือว่าเป็นเลขนำโชคหรือผลรวมที่เกี่ยวกับเบอร์โทรศัพท์ที่จะทำให้คุณเนี่ยได้สิ่งดีๆเข้ามาในช่วงครึ่งปีหลังได้เยอะมากๆนะคะ เราเรียกว่าดูดโชคดูดลาภกันเลยทีเดียวนะคะ ก็คือขอเป็นเลขสี่เก้า ต่อมาเลขสามค่ะ แล้วก็เลขเจ็ดค่ะ สามชุดนี้นะคะ สามารถใช้ได้กับเลขที่เป็นผลรวมโทรศัพท์นะคะ หรือว่าเอามาใช้กับเลขอื่นๆที่มีอยู่ในชีวิตประจำวันของคุณก็ได้ค่ะ